ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง นายทหารท่านหนึ่งหนุนให้ไทยต้องใช้มาตรการเด็ดขาดกับเขมรเท่านั้น นั่นก็คือรบแบบแตกหัก รบเพื่อให้เขมรยอมเจรจารับผิดชอบทำสงครามไม่ได้ ไม่งั้นเขมรก็เล่นเกมสกปรกอยู่แบบนี้ ท่านนั้นคือพลเอกมนัสจันดีอดีตเสนาธิการทหารที่ท่านออกมาแฉว่าทำไมเราต้องเล่นบทโหดกับเขมร เพราะถ้ารบจนจบได้ปัญหาอีกหลาย ๆ อย่างก็จะสามารถคลี่คลายได้เช่นกัน ทั้งสแกมเมอร์ทั้งปัญหาการค้า และอีกเรื่องที่มาทุกวันคือเขมรตอนนี้อดอยากกันหนัก ถึงขั้นต้องเสี่ยงตายสมซานกลับเข้ามาหางานในไทยกันรายวัน
พลเอกมนัสนี้โพสต์เดือดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ คือพลเอกมนัสจันดีท่านเป็นถึงอดีตเสนาธิการทหาร รู้ลึกรู้จริงมาก ท่านโพสต์ระบายความอัดอั้นตันใจ โดยเฉพาะเรื่องทุ่นระเบิด PMN2 ที่ทหารเราไปเหยียบเป็นหลายครั้งมาก ท่านเล่าว่าตอนที่ท่านยังรับราชการอยู่ท่านใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มีตามล่าหาที่มาของไอ้ระเบิดนี่ คือเรารู้แหล่งผลิตรู้ปีผลิตจากตัวทุ่นที่ยึดได้ แต่สุดท้ายมันตันครับ มันหาหลักฐานเส้นทางการเงินการนำเข้ามาใช้ในเขมรแบบชัดๆที่จะผูกมัดเขมรไม่ได้
ก็คือรู้ทั้งรู้ว่าเป็นเขมรแต่หลักฐานมันไม่พอฟ้องศาลโลกสินะคะ
ใช่เลยครับประมาณนั้นเลยครับท่านบอกว่าถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันมีวิธีเดียวที่จะจับไอ้โจรปลิ้นปล้อนนี้ได้คือต้องบุกให้ถึงหน่วยของมันและคลังเก็บซึ่งท่านเชื่อว่ามันยังมีซุกอยู่อีกเยอะแล้วที่ท่านต้องออกมาพูดแบบนี้ก็เพราะว่าเหตุการณ์เจ็ดขามันสะเทือนใจคนไทยมากต้องล่าคอคนสั่งการคนวางระเบิดมาลงโทษได้เพื่อคืนความยุติธรรมให้เจ็ดขา และไอ้ขาที่7เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆครับเมื่อวันที่10พฤศจิกายนปี2568จ่าสิบเอกเทิดสั่งสมาพงศ์ท่านไปลาดตระเวนจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็เหยียบเข้าเต็มๆทำให้ข้อเท้าขวาขาดเลยครับ ประเด็นสำคัญของระเบิดเนี่ย1คือกองทัพบกเรายืนยันเลยว่าระเบิดที่เจอคือรุ่น PMN2 และ2คือฝ่ายไทยไม่มีในครอบครองคือของนำเข้าและเป็นของที่เขมรใช้ครับ
คือไม่ใช่ของเก่าตกค้างด้วยนะคะ
ใช่ครับบอกได้เลยว่าวางใหม่แน่นอนกองทัพยืนยันว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นเส้นทางลาดตระเวนปกติของเรา เราเคลียร์พื้นที่ไปแล้วนี่คือการลักลอบเข้ามาวางระเบิดใหม่ แถมพอเราไปเคลียร์จุดที่จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เหยียบเราเจอเพิ่มอีก3ลูกแล้วยังไปเจอที่ปราสาทโดนตวนอีก3ลูกเขมรนี่กะโจมตีทหารเราชัดๆทั้งที่เพิ่งจับมือทำข้อตกลงสันติภาพกันไปในปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์วันที่26ตุลาคม2568โดยมีประธานาธิบดีอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์กับนายกมาเลเซียอันวาอิบราฮิมเป็นสักขีพยานซึ่งในข้อตกลงเนี่ยมี4ข้อหลักๆครับและหนึ่งในนั้นคือทั้งสองฝ่ายจะเก็บกู้ทุ่นระเบิด
อ่า
หมึกยังไม่ทันแห้งเลยนะครับผ่านไปแค่10วันก็เกิดเรื่องแล้ว คือพวกเขมรเนี่ยไม่ได้เก็บกู้เพิ่มเลยครับแต่ดันลักลอบเข้ามาวางเพิ่มซะงั้น รัฐบาลไทยก็เลยทนไม่ไหวที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เลยมีมติทันทีว่าระงับข้อตกลงสันติภาพที่ทำกับเขมรทั้งหมด แล้วเชลยศึกเขมร 18 คน ที่เราจับไว้ได้ที่ว่าจะปล่อยตัวเนี่ยก็ยุติการส่งตัวด้วยครับ นี่แหละครับคือที่มาว่าทำไมพลเอกมนัสถึงบอกว่าต้องรบแตกหัก เจรจาไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะเขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้
อ่า
วันที่ 24 กรกฎาคมที่การปะทะมันเริ่มขึ้นเนี่ยฝ่ายเขมรไม่ได้ยิงแค่ฐานทหารเรา แต่มันยิงจรวด BM 21 เข้ามาด้วย ซึ่งมันเป็นจรวดแบบยิงถล่มเป็นพื้นที่ยิงกราดกราดเข้ามา แล้วก็ไปตกกลางชุมชนของฝั่งไทยเรา ช่วงเวลาประมาณ 10โมง48 นาทีถึง 11โมงเช้าจรวด 3 ลูก พุ่งเข้าใส่สถานีบริการน้ำมันปตท ที่บ้านผืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษโอ้โห มันเลยทำให้ไทยเราต้องสูญเสียพลเรือนบริสุทธิ์ไป และสรุปยอดผู้เสียชีวิตที่เป็นพลเรือนในวันนั้นวันเดียวคือ 13 ราย
อือหือนี่มันอาชญากรรมสงครามชัดๆเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ กองทัพเราออกแถลงการประณามเลยว่ามันเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง พลเอกมนัสเดือดขนาดนี้ครับ แล้วท่านก็เชื่อมโยงเรื่องทหารโดนทุ่นระเบิด กับประชาชนโดนจรวดว่ามันคือโจรกลุ่มเดียวกัน ซึ่งทางแก้ของท่านคือ แก้ปัญหาให้จบ เพราะมันน่าเบื่อที่จะคุยทีละเรื่องแล้ว รัฐบาลกับกองทัพต้องใช้โอกาสนี้รบแตกหักไปเลย จนกว่าเขมรจะร้องขอเจรจาโดยตรงทวิภาคี
ค่ะ
แล้วพอเขมรมาขอเจรจา เราก็จะต้องเรียกร้องหมดทุกอย่างครับ เอาหมดทุกอย่างครับ นี่คือแผนการแบบเหมารวมเลย ท่านบอกว่าพอมันแพ้แล้วมาคุยเนี่ย เราต้องขอให้ 1. ชดใช้ค่าสงคราม 2. ยุติปัญหาเส้นเขตแดนทั้งทางบกและทางทะเล 3. ยุติปัญหาสแกมเมอร์กับการค้ามนุษย์ และไอ้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือ OCA เนี่ยครับ มันเป็นพื้นที่ 26,000 ตารางกิโลเมตรที่มีก๊าซกับน้ำมันมหาศาล มันค้างคามา 50 กว่าปีแล้ว
พวกเขมรนี่อยากเจรจาเรื่องเนี้ยใจจะขาดเลยค่ะ
ถูกต้องครับพลเอกมนัสบอกเลยว่าเราจะไม่คุยเรื่อง OCA ถ้าพวกเขมรยังไม่เลิกยิงคนของเรา และยังไม่ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งไอ้เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็อยู่ในข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์ด้วยครับ แต่พวกเขมรนี่ไม่ได้จริงใจที่จะแก้ปัญหาเลย รัฐบาลไทยเราบอกว่าการปราบสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติ แต่เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน รัฐมนตรีท่องเที่ยวเขมรออกมาพูดหน้าตาเฉยว่ากัมพูชาปลอดภัย 100%ไม่เคยมีนักท่องเที่ยวตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พูดออกมาได้ครับ
นั่นสิ
และพลเอกมนัสยังพูดถึงรากเหง้าของปัญหาด้วยที่มันแก้ไม่หายเนี่ย รากมันลึกเพราะว่าในตำราเรียนของเขมรเนี่ยสอนเด็กให้เกลียดชังไทยด้อยค่าไทย ซึ่งมันมีข้อมูลยืนยันเลยครับตำราเรียนประวัติศาสตร์ของเขมรเขาสอนเด็กว่าไทยลอกเลียนหรือขโมยมรดกวัฒนธรรมของเขาไป เช่นโขน เขมรสอนว่าคดีปราสาทพระวิหารปี 2550 คือชัยชนะของความยุติธรรม ต่อการรุกรานของไทย เขาสอนว่าการประทับคือไทยพยายามละเมิดอธิปไตยของกัมพูชา เขาปลูกฝังให้เด็กรุ่นใหม่มีอคติต่อไทยขนาดนี้ แล้วมันจะไปรักกันได้ยังไง
แล้วพวกนักการเมืองเขมรนี่ก็ยังใช้เรื่องนี้หาเสียงด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ทุกครั้งที่ต้องการเพิ่มความนิยมทางการเมือง ก็จะใช้ความเป็นปรปักษ์ต่อชาติไทย อันนี้คือรูปแบบของเขาครับ ย้อนไปดูการเลือกตั้งของฮุนเซนตอนปี 2551 ประเด็นหาเสียงหลักก็คือความตึงเครียดเรื่องปราสาทพระวิหารนี่แหละ คือพลเอกมนัสท่านกำลังจะบอกว่าเรากำลังเจรจากับคนที่ไม่ต้องการสันติภาพ เพราะถ้าสงบสันตินักการเมืองเขาก็ไม่มีอะไรจะปลุกระดมประชาชน เพราะงั้นก็ต้องต่างคนต่างอยู่ดีที่สุด แล้วเราก็ต้องใช้กำลังบังคับให้เขายอมรับเส้นเขตแดนของเราทั้งทางบกและทางทะเล
ชัดเจนเลยค่ะ
นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าทำไมไทยเราต้องแข็งข้อ มาต่อกันเรื่องแรงงานเขมรกันบ้างครับ ที่กลับบ้านไปก็ไร้งาน ต้องซมซานหางานทำในไทย คือเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2568 กองกำลังบูรพาของเราโดยชุดเฉพาะกิจอรัญญประเทศกับทหารพรานที่ 11204 เขาไปลาดตระเวนแล้วได้ไปเจอคนแอบซ่อนตัวอยู่ในไร่อ้อยครับ ที่บ้านโนนพัฒนาตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ห่างจากชายแดนเข้ามาประมาณ 600 เมตร พบเป็นพวกเขมรลักลอบเข้าเมืองอีกแล้วครับ รอบนี้เจอทั้งหมด 14 คนเป็นผู้ชาย 6 คน ผู้หญิง 8 คน พอสอบสวนก็ได้ความว่าเป้าหมายปลายทางคือตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีจะไปรับจ้างขายผลไม้ บอกว่าเพื่อนชาวกัมพูชาที่ทำงานอยู่ที่ตลาดไทยเป็นคนชวนมาครับลักลอบข้ามมาตามช่องทางธรรมชาติ โดยจ่ายเงินให้ผู้นำพาไปแล้ว 1,000 บาท และตกลงกันว่าถ้าไปถึงตลาดไทยจะจ่ายอีก 5,000 บาทครับเบ็ดเสร็จก็หัวละ 6,000 บาทเลย ตอนนี้ก็โดนรวบตัวส่งไปที่สภ.คลองน้ำใสเรียบร้อยแล้ว
ขณะช่วงนี้ชายแดนกำลังตึงเครียดอยู่ด้วยนะคะ
ใช่นะครับ มันหลังจากที่ทหารไทยเราเพิ่งเหยียบระเบิด แล้วก็เพิ่งมีข่าวยิงกันแถวสระแก้วด้วย ชายแดนก็ตึงเครียดขนาดนี้ แต่แรงงานเขมรพวกนี้ก็ยังกล้าเสี่ยงชีวิต ลุยดงกระสุนดงระเบิดข้ามมาฝั่งไทยเราอีก เศรษฐกิจในเขมรมันพังไปหมดแล้ว ตอนที่เราปะทะกันหนักๆ 5 วันช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ย ตอนนั้นแรงงานเขมรในไทย แตกตื่นหนีกลับบ้านกันไปถึง 900,000 คน
อื้อหือนี่มันเยอะกว่าตอนโควิดระบาดอีกนะคะ
ใช่ครับ ตอนโควิดนี้กลับไปแค่ 260,000 เอง แล้วพวกองค์กรพัฒนาเอกชนเขาออกมาเตือนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า ถ้าคนว่างงานกับล้านคนทะลักกลับไปแบบเนี้ยเศรษฐกิจเขมรที่มันเปราะบางอยู่แล้วเนี่ยพังแน่ แล้วมันก็พังจริง ๆ ครับ ล่าสุดธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB ก็เพิ่งออกมาปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจเขมรทั้งในปี 2568 และปี 2569
หนักจริงค่ะ คนว่างงานก็เพียบเลย
นี่แหละครับ มันคือปัจจัยผลักดันของจริง คือที่บ้านตัวเองมันไม่มีจะกินแล้ว ส่วนปัจจัยดึงดูดก็คือประเทศไทยของเราที่ยังขาดแคลนแรงงาน มันเลยทำให้ 14 คนนี้หรือแรงงานเขมรอีกหลายคน ต้องสมสารยอมจ่ายเงินเสี่ยงตายข้ามชายแดนที่กำลังรบกันอยู่ เพื่อจะข้ามมาในไทย
ค่ะ
มันเป็นปัญหาความมั่นคงที่ผูกกับปัญหาเศรษฐกิจแบบแยกไม่ออกจริง ๆ ครับ ก็ต้องดูว่ารัฐบาลเราจะเอาไงต่อ จะแข็งข้อแบบที่ท่านพลเอกมนัสว่า หรือจะกลับไปเจรจากับเขมรที่ไม่เคยรักษาสัญญาต่อไป กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนคันและหมิ่น สวัสดีครับ